สุขสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาหาป้าเมาเฮาอีกแล้วเนาะ
สุขสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ที่หักแพงเนาะ มื้อนี้กะ เจมแจมกันเนาะปะว่า
โดย
มีป้าว่านะพี่น้อง
แมน ปะว่าแมนปะว่าเพิ่นก็แล่นไปซอยงานแหน่แล่นมานี่แหน่พี่น้องเอ้ย
ซอยทั้งงานยายเต่าซอยทั้งงานป้าเมาพี่น้อง
พอพอเฮือนอยู่ใกล้กัน
อืม มื้อนี้งานยายเต้าได้พี่น้องแต่มื้ออื่นน่ะสิเป็นมื้อเอาลงป่า
แมน มื้ออื่นนี่คือสิบ่ได้เวลามายิบพี่น้องก็เลยสตาร์ทเลยมื้อนี้มันได้นัดลูกค้าอะไร
เฮ็ดหดกลางคืนโลด
ป้าเมานัดลูกค้าเนาะ
แมน สิได้ยิบพอกลางคืนบางทีมื้อนี้ เพราะว่ามื้ออื่นนี่สิได้ตื่นแต่เช้าไปซอยงาน อันตอนนี้กำลังรออยู่เนาะเข้าเจ้าอัน ยังไปซื้อของพี่น้องเอ้ย สาวหลัง สาวหลังเนาะ กับเบาติง
กับ นั่นร้านเช้าเขาบอกเซาซุย
น้องสาวเฮากับหลานสาวเฮาสาวซุยเนาะ สาวซุยสะท้อนไปซื้อ ไปไปน้ำเพิ่นนั่นละ ไปหิวของซอยอิหยังซอย เฮากระถาเพิ่นมาตอนแรงพุ่นแหละจัง
เฮาก็ เฮาก็เฮ็ดงานถ่าอยู่เรือน
เฮ็ดงานถ่าอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยยามมื้อแรงเพิ่นมา
ตอนนี้มันบ่ทันมีคน
กะ สิได้พี่น้องเฮากะซอยแบบว่า ถ้าเฮาบ่มีเวลาหลายเฮากะ ไปล้างถ้วยล้างซ้ำเอาพี่น้อง ซอยแบบนี้นะ ซองๆบ่โอ้ถ้วยหลายแล้วเนาะซ้ำหลายแล้วเนาะ
อืม
กับกับพากันไปล้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อพี่น้องนี่เด้
แม่นทันเด้นะ
ป้าเมาก็ลางเทื่อก็
มองต่อน้ำไปนะ
แล่นไปลางเทื่อก็แล่นมา <laughs> มันใกล้กันพี่น้องนี่เด้
ใกล้เฮาก็แนมๆเอา ผู้แม่น้องจ้าก็จำค่ะ
แม่น้องจ้าประจำอยู่ผู้พี่น้องเขาเด้
ยางก็หาเพิ่นแน่ ยางก็หาเพิ่นแน่
อีหยังก็อะ
ยางก็หาแน่
ยังไปหาเดี๋ยวได้
ปาดหอยจูบ
เป็นผักนี่
เอ้ยไปหาแม่น้องจ้าก็
ให้ให้ ให้แม่น้องจ้าอันเห็ดเดียว
ทำอะไรคะคุณอา คุณอา
ซอยก้นหอยสิออมหอยนี่
สิอมหอย เออ <laughs> คนก็บ่ค่อยหลายเนาะพี่น้องเนาะ
ออมแล้ว
บ่ค่อยหลายบ่ค่อยหลาย
มา มาเพราะว่ามาเห็ดงานเฮา ปฏิจีให้เพราะว่าซอย
บัดเขาเจ้ามาจะไปเฮ็ดเวียกขึ้นบ่
แม่
ตอนนี้เฮายังถ่ายไอ้พวกคนไปซื้อของเนาะพี่น้องเนาะ
ขันเวลาเฮาก็ไม่เห็ดค่ะ
ผู้ ซื้อของมาเฮาก็ ไปซอยอีก
แม่น
ซอยเป็นระยะระยะคือใส่กรอกพี่น้อง
อะไรเนี่ย เอาแหละลูกค้าข่อยซื้อหยังเพราะว่า
งานก็คือใส่กรอกอยู่ซะแพง
ข่อยคือลืมซื้อลูกค้าข่อย
เอา
บ้านได้อีก
โอ้ยบรรสุกตั้งตูนอยู่ใส่บัตร
<laughs> ไผบัตรส่งสักตูนนะ
ชาวจุกบ่
ลืมซื้อแล้วยังวะลืมซื้อคนพี่น้องเอ้ย
ชาวจุกอยู่เฮือน
โตโตวัดเงียนกับเฮาบ่ได้เขียนชื่อเลยงง
หรือแม่บ่โมงนะบ่
เขียน
บ่หรือแม่บ่โมงนะยิบแล้ว
แล้วแล้วแม่บ่มงนะแล้วเลย แล้วซื้อหยังน้อเอื้อยอันนี้
อย่าบางบ่
บัดชื่อแน่นะบัดไปเอาดึงออกซะ
หามึงดูกระดาษ
แม่เน่า แล่นจินดา อยู่กระดาษคอยไปติดไว้บ่ปะว่า โอ้เห็นน่ะเอื้อยย่นเอื้อยย่น
โอ้
โอ้ยสื่อย่นเนาะพี่น้องบ่ธรรมดาสื่ออยู่สูงกระเดียกกระดอเฉพาะจะหาเนี่ย
ย่นพี่น้อง
ย่นไปว่าเครื่องบิน มีแต่งานเขาจ่ายเงินก่อนพี่น้องเอ้ย
คันบ่เฮ็ดให้แบบบ่ได้เด้เนาะเขาจ่ายเงิน
แมนแมนบ่ได้กดดันแล้ว
สินบ่เอ้ย
สิ
นี่เนาะกำลังสิวัด
เขาเร่งใช้งานดองพี่น้องเอ้ยงานดองหลาย
สิวัดงาน
แมน
ป้าว่าได้อีหยังแหน่ละมื้อนี้นะป้าว่า
ได้ ได้ยิบยิบอันน่ะยิบติ่งซิน แล้วก็ซอยกระโดม
ยิบเกาะสิน ได้สินตัวหนึ่งได้เสือตัวหนึ่งบ่
เสือสองโตซอยกระดุม ซอยหยิบกระดุมเสือสองโตสินสองผืนบ่
สินกับสินหยาสาวแพง
สิน สินสามผืน โอ้ยเสือกแมทข่อยนี่มันคืออันน่ะแท้เพราะว่าเอาเส้นนะมาดูบ่เห็นหัวโตเลขหลุดบ่เลย
เมื่อก็ถือเมื่อ
โอ้ยสินตัวนี้สั่นเลย
เปียปานนั้นทีเดียว ไอ้ที่ ผักดีสิน
งาม
สินตัวนี้ก็งามเนาะ
สินมีแต่ก็งามเนาะ
เจ้าเดียวกันบ่เอ้ย
แมน
เฮางามตีนมันอืม
แปะให้ใส่ประว่าดูงาม
พี่น้องอยากได้อีเด้พี่น้อง
สินอายนนะบ่
อยากได้แต่บ่มีเงินซื้อสิเงินเงิน
อยากได้แต่บ่มีเงินซื้อมันแพงค่ะมีแบบนี้ค่ะ
เงินสี่ร้อย
แปลว่าแปลว่าเคยใส่แต่
พื้น พื้นสี่ร้อยบ่นี่
ประมาณสามร้อย
หรือสามร้อยปลาย
สามร้อยสามร้อย
แปลว่าเคยใส่แต่บีพื้นละหาสิบพัน
พี่น้องอันนี้พื้นสามร้อยกว่าเลยพี่น้อง เป็นเงินกีบกับแสนกว่าพี่น้อง
งาม งามตีนมันเนาะมันถือน้ำตีน
เอายับไปอีกดูมันบ่สุดหัวสุดหาง เออ งาม
อยากได้อะ
<laughs>
เห็นถิ่นลูกค้าเลยอยากได้พี่น้อง
โอ้ยเอาเกียร์เอามาให้เด้อเกียร์สี่คุณ
นั่นหนังเฮานี่นะนี่
เอามาเอามาสิเสียบมัน
นี่นะนี่
ป้าเมาเพิ่นกำลังหาหมอนพี่น้อง หมอนกับหมอนหัวใจเหรอซะ
เอาเสียบใส่ตัวน้อยพวกน่ะสิเสียบซื้อลูกค้าอันนี้ก็จะแม่นซะ
เพิ่น เพิ่นเพิ่นหยิบเองพี่น้องเป็นรูปหัวใจ
กันเสม็นสะเอาขึ้นมาของเฮานะ
ป้าเมาสิเอาอันนั้นมาให้เบิ่งกะรอบหน้าซะก่อนเต้ารีดเต้ารีดสมัยเก่าแต่เข้าโบราณใส่ถ่านป้าเมายังมีเด้อ
แต่ข้าวป้าเมาเฮียนใหม่ๆ
ป้าเมายังมีเด้อ
ใส่ถ่านดังไว้
ป้าเมายังมีอยู่เด้อ เสาห้าเสาหก
แต่ข้าวป้าเมาเฮียนใหม่ๆพี่น้องมีเตา
เสาเจ็ด
เตาใส่ถ่าน
วัดสันเพิ่นยังตัดลงเลยเลยทีเดียว
แล้วหนุ่มคืน แล้วหนุ่มสานป้าเมา
หัวเข่า
มัวแต่ว่าน้ำปะ สาว แพงเลย เทพิษ ต้องเอาสีมาทางหน้าแบบนี้ อันครัว
มีแต่ผู้เฒ่าดอกใส่สิน
กับผู้เฒ่าเฮ้ย เฒ่าเด้เฮ้ย
ตอนนี้ป้าเมาใส่สมาธิพี่น้องบ่เว้าบ่จาเลย
เพราะว่าก็ได้แต่ยืนมองพี่น้องแต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะเห็ดบ่เป็น
เดี๋ยวสิเดี๋ยวว่าสิฮัดให้ป้าว่าอยู่ป้าว่าต้นงานเลยเลยพี่น้องเลย
คนบ่อยู่คงที่เนาะ
ใส่สมาธิตัวมันมีบวกลบคูณหารเนาะ
อ้าว เอฟ ซี คนใดอยากเบิ่งป้าเมาทำงานก็เบิ่งเลยพี่น้อง
วิธียิบสินแบบราวๆเบิ่งเด้อพี่น้อง
ใช่
ไอ เอฟ ซี ลังลังลังเถื่อเพราะว่าสะแพงไปถ่ายอันป้าเมาทำงานยิบสินให้เบิ่งแหน่นี่เด้กำลังพามาเบิ่ง
ดูได้เลยนะคะ เบิ่งได้เลยเด้อพี่น้องส้มได้เลยเด้อป้าเมาเห็ดให้เบิ่งแล้ว ก็แบบนี้ล่ะเนาะ
ประมาณของน้ำเพิ่นก็เอาไปซื้อ
ก็มี บ่ได้ซื้อเลย ประหยัดเศรษฐกิจเลยบ่ได้ซื้อ นี่
เพิ่นสิเอาซองแง่มาให้เฮา
กีบ
อย่างเดียว
กีบสินพี่น้องนั่น
ป้าเมาก็เอาเลยเพราะว่าป้าเมาเห็ดจนจนจนอันนั้นแล้ว
ปลาเมาสรินแหละพี่น้อง
บอกกะแต่ตัวนี้
ตัวนี้มันจีบสะโพกมันจีบยังจังบ่กะ
สะโพก
กีดกันบอนกระโพกบอนแอวอะไรพี่น้องนะ
ใช่แล้ว
มันใหญ่
บอนก้นหั่นนะ
เอวเสาเจ็ด
บอนขางก้นอีก
แค่นี้ก็เรียบร้อยเหลือแต่เย็บ
แล้วแต่เย็บ
ได้
แล้วเลยพี่น้อง แล้วเย็บบัดนี้อู้แป๊บเดียว
ฮะ ป้าว่าเด้มอบให้
ถ่ายยาวๆรัวเลยนี่
มอบมอบให้ป้าว่าซอยตัวนี้เพราะว่า มัน
พอได้สิ
ป้าบ้านเย็บเป็นติ
สินซี่นี่แหละ เด็กเขียวหมุนหมุน อีเป็นมันขีดให้ค่ะ
อืมขีดหายเย็บเป็นพี่น้องเพราะว่าป้าว่าอดีตเพิ่นเคยไปทำงานเย็บผ้าพี่น้อง
เป็นลูกจ้างที่ประเทศไทย
แม่นค่ะแต่ค่อย ไปทำงานอยู่ไทย ข่อยก็เลยบ่เป็นย้อนว่าข่อยไปทำงานน่ะข่อยหยิบเสือโลพี่น้องสุดนอน
<laughs> เสือโลสุดเนาะ
ป้าเมาเราเคยไปทำงานอยู่ไทยเราไปได้เขาห้างเสือผาดังเราก็เลยเป็น ข่อยไปถือห้าง ยิบเสือโล
<laughs>
ก็เลยบอกเป็นหยัง
โอ้ย คนงามๆน่าจะไปเจอ งานวัดตัวนะแต่ป้าเมาเจองานวัดตัวนะ เป็นว่าไปเจองานโหลบ่
โลแต่ว่าสุดนอนเนอกของหมูตัดมาใหายแล้วแล้วมีแต่เย็บอย่างเดียว
ถูกต้อง ถูกต้อง ป้าเมางานวัดโตเที่ยวแต่แก่ เที่ยวแต่แก่และมองหันมองนี่ลูกค้าบอกค่ะ
อันนี้เพิ่นเพิ่นพัฒนาพี่น้องเพิ่นใช้เตาไฟฟ้านี่มาก็สิบกว่าปีแล้วเนาะ อันที่เพิ่นเฮียนมาใหม่ๆน่ะติเตาเตาดังพื้น
เที่ยวแต่เป่าพี่น้องเอ้ย
เตาดังถ่าน
เที่ยวแต่เป่า
เที่ยวแต่เป่า <laughs> ยักษ์กระเหยียบเดืองดุบเดืองดุบต้นสะสาเด้ โอ้ยท่านแม่นงานบ่บ่เฮ็ดบ่เล่นแม่
เดี๋ยวว่างๆจังเอามารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง
อยากเอามาเบิ่ง แม่น เอามาสิเอามาให้เบิ่งเด้อ
จังได๋สิว่าโอ้เห็นตั้งแต่ เช้าปีขึ้นหลังเขาก็สิว่าแหล้ว
โอ้ยป้าเมาไปเลาะหาถั่วเซโนยังบ่มี
เจ้าไปได้อยู่ไสซะ
ตายได้สิได้ว่าบาทนี่ ของเก่าของแก่
แม่นเอื้อยเฮาจื้อได้อยู่เจ้าไปเลาะปีน่ะเลาะหา
โอ้ยเลาะหาบ่มี
เลาะหาเตาน่ะเลาะตั้งแต่เช้าจนเช้ามืดพี่น้องจนบ่เห็นฮอดตะเว็น
เลาะหาเตารีดโอ้ยบ่มีเตารีดบ่ได้แล้วว่า
ผัดช่วงผัดไฟคลองไฟผ่าบ่ทันมีวะ
ไปแล้ว
บ่ทันมี
ไปได้น้ำไปได้น้ำมัน ญาติห่างๆไหนไปน้องสโน
อืม
ไปได้น้ำข้าเจ้าขอซื้อน้ำข้าเจ้าสามร้อยบาทพุตะกี้แพงไหน
อืม ไว้อย่าเพิ่มเหล้าไว้เหล้ามื้อหน้าเพื่อไอ้เตารีดนี่
นะ
อ่า
ถ้าแพงมันจะบ่ได้รุ่นว่าสันได้
อักไว้ก่อนอักไว้ก่อน
ว่าสันได้ว่าสันได้
อย่าให้ป้าเมาเหล้าไปเหล้าหา ซื้อเตารีด
โอ้ยเลาะหาถั่ว
นกกระแดดเด้าหากินไกลเขต
ถั่วตลาดเซโน
ไปฮอดสวรรค์ฮอดเซโนพี่น้องบ่ได้บ่ได้บ่ได้
มันบ่แม่นหาไกลเขตบ้านนี้
อยู่ใกล้บ้าน
คนเขามาซื้อของเก่าเด้พวกบ่จักทีมนี่ขายออกเบิดเลย
อืม
เบิดบ้านนี่สิมีอยู่เตารีดสองหน่วยเฮือนปู่ปู่ห้าวเด้ตะกี้ปู่บัวพันธุ์น่ะ
อืม
อันนึงเขาว่าเตารีดกาไก่แล้วก็เฮือนแม่เฒ่าเล็ก มีเตารีดนะ เฮือนแม่เฒ่าโยด สีสีผู้พวกผู้ดีแน่เขาเจ้ามีตะกี้นะมีเตารีดนะพวกผู้ดีแน่ใส่เสื้อผ้ารีดนะ มีแต่ซ้ำหลังคาเฮือนเบิดบ้านนี่ถามหาแล้วลูกหลานรุ่นเกิดรุ่นหลังบ่จักที่ไปขายเป็นเศษเหล็ก
อืม
โอ้ยเขาตัวเอา จะแม่นซาดยังวะ เขามาให้ป้าเมาหน่วยพันหาป้าเมายังบ่ขายอยู่ถึง
ง่ายอยู่เทิง
อ่ะเออแม่นป้าเมาเก็บไว้นะจ๊ะ
เก็บไว้ที่ระลึก
บาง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 ทีคนอยากเห็นห้องนอนป้าเมาบางทีก็เห็นนะกับเตารีดนะรอลุ้นนะ
<laughs> อะไรอย่างเด้อ
ห้องนอนก็ห้องนอนหรูๆนะคะเพราะไม่มีเงินแอมห้อง
รอรุ่นห้องนอนกับเตารีด
ห้องนอนกับเตารีดนะคะรอลุ้นบางทีป้าเมาให้ดูก็ได้นะเพราะว่าไม่มีอะไรห้องนอนนั้น
แต่
นอนคนเดียว
เออ แบบว่าสิให้ดูห้องนอนกับเตารีดเฮ็ดสงสัยอันนอนข้างเตารีดเตารีดนอนกับขาง
นอนกอดเตารีดบ่
อืมหมายจังว่าอย่าให้ดูอันเตารีดกับห้องนอน
มันบ่มีผู้ใดกอดไปกอดเตาลีดมันจะอุ่น
ป้าป้าว่าก็ได้มาซอยเพิ่นเนาะพี่น้องงานก็สิไวขึ้นเนาะ
มาซอยมันสะกว่าเก่าไปจังเลย
ป้าเมาก็วัดอีกแล้วพี่น้อง
ตัดพื้นนี้แล้วเนอะ แต่ว่าเขาเจ้าอัน สินประเทศเฮาเนาะเมืองบ้านเฮาน่ะเขาสิอัดมาแบบนี้พี่น้อง
อัดกาว
แต่เป็นบางสั่งเขาเจ้าสิเอาเลย เขาเจ้าสิเอาเลยนี่ผับเล่นเลยแต่ป้าเมาป้าเมาบ่เอาป้าเมาเฮ็ดยาก ป้าเมาบ่เอา มันขูดแข่งเขาได้นี่นะ
ขูดบ่เอ่ย
แม่นป้าเมาลอก
ลอกออกเลยเฮ็ดนั่นแหละบัด
ลอกเอาใหม่เฮ็ดใหม่
เอาผ้าเจ้าเขาใหม่บ่
แม่นแล้ว
หรือผ้าอันเก่านี่
อันเก่าใส่บ่ได้ครับมันน้อย
อ้าว เขาอัดมาเฮ็ดหยังซะเนาะ
อัดพออัดพอแล้วมือแหละ
บ่อัดพอแบบว่าบ่ให้มันยุงนี่บ่ให้มันตก
โอ้ยอัดพ่อว่าของเพิ่นนะอัดกาวแหละขายแพงนี่
อืม
อัดกาวแหละสิขายแพงกว่าบ่อัดนี่เด่น มันบ่ถึงตี้
ใช้มันบ่ถึงตีนมัน
เด้อจะอธิบายบางสั่งนะเขาเอาเลยนี่เขาผับเขาผับมามันก็พอดีเลยเด่น แต่ว่าคนใส่มันใส่บ่ม่วนมันมันขูดแข้งเขาเจ้านี่มันคมเด้มันคม
มันขูดแข้ง
มันขูดหน้าแข้ง
อืม
ว่าตรงนี้เพิ่นก็สิพับมองนี่เก็บมันบอกเก็บกับได้พอเฮิงไปนี่เด้ได้มันสิทับแต่นี่มันสิหลุดออกมา บางสั่งนะ
อืม บัดของเจ้าแล้วจะเอามากวมพี่บ่
แม่นเฮาให้มันถึงพี่อันนี้มันบ่ถึงเฮาเอาพื้นใหม่เลย
ป้าเมาเอาพื้นใหม่ใส่ไปแล้ว
ป้าเมาบ่เอาป้าเมาถิ่มไปเลย เอาพื้นใหม่
คันมันบ่ถึงเนาะพี่น้องอัน อันตีนสินนะมันสิมาขูดนะแข้งขูดบี้แข้ง
เอาไปไปยิบไปยิบมองนะคือขูดแข่งมาแท้ว่ะคือคือเว้นคือของเจ้า มาให้ข่อยฮื้ออีกโอ้ยเพราะว่า เจ้าไปยิบซ้ายว่ามาให้ข่อยฮื้อยาก มันคนกะ เดี๋ยวข่อยสิปีนเอาเดี๋ยวข่อยสิเอาความอันนั้นมันซื่อ
อืมเราต้องแทกเอาให้มันกวมเนาะเอ้ย
แม่นมัน มันมันเหลือบ่เสียหายตัดถิ่มโลดพี่น้องนิดๆหน่อยๆเอาบ่ต้องสนใจมันดอก ปกติเขาเอาลังทางนี้ขึ้นประกบกันหักบ่เป็นหยังเดี๋ยวปอเหมาปีนที่หลังก็ได้ เกลือเล็กน้อยไม่บ่เป็นหยัง เดี๋ยวตัดถิ่มที่หลัง
หลังหลังป้าเมาพี่น้อง
โอ้ยสร้างเก่าแก่สร้างตัดยิบยังได้ยังได้มาถามป้าเมาได้ว่าอัดกาวในใดป้าเมาก็บอกเพิ่น ป้าเมาก็บอกเพิ่นบ่ได้คิดเงินพอกีบ อัดกาวแบบใดเพิ่นว่า อัดผ้าสิ้นอัดแบบใดเจาะกระเป๋าเจาะแบบใดเพิ่นว่า
พังเบิ่งพี่น้อง
บอกเพิ่นไป
สร้างสร้างผู้ลังคนนี่ถามเขาบ่บอกได้
บ่เมาเศร้าเจ็ดนะมันขาอันสะโพกใส่สะโพก
ป้าเมาบอกไปสามอย่าง
บ่เมาสะโพกใส่สะโพกเศร้าเจ็ดมัน
แม่น
ขางละเท่าใด
เจ้าเจ็ดกับสิบสามครึ่งค่ะ พี่วัดทางนอกเลย วัดนี้มาใส่นี่
สิบสามครึ่ง
เศร้าเจ็ดกับสิบสามครึ่งหั่นเนาะมันจะเป็นเศร้าเจ็ด
ใช่แล้ว
ปะว่า
เอ้า พอดีอยู่บ่หรือว่าบ่พอคือได้สิบสาม เฮาคือยิบเขาแท้
อืม
เอาเฮาก็เลยให้พี่น้องได้เบิ่งเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง เพื่อสิแล้วพื้นก็มันใช้เวลาหลายเนาะพี่น้องเนาะ
ถ้าเบิ่งต้นแล้วเนาะ ถ้าเบิ่งต้นแล้วอีกคือหนึ่งถ้าแพง ไอ้เบิ่งคือสองนิ้ว นี่เด่นมันเก็บขานี่ นี่
คันบ่เอารายละเอียดอีหลีบ่เป็นดอกเมา
นี่ ให้รุดมานิ้วหนึ่งหรือสองนิ้ว นี่พอดีสั่น
เจ็ดสะโพกใส่สะโพก
อืมโอ้ยตื่นได้สะแพงเจ้าสมาเหตุนั้นบอก โอ้ย
เจ้าบ่ตื่นข่อยยังเนาะข่อยก็ยืนอันอยู่หน้าเจ้าแต่งหึง
โอ้ยอัน
กำลังมุ่งหน้ามุ่งตาเฮ็ดงาน
เพราะว่า อันป้าเมา
ข่อยท่าข่อยท่าให้ป้าเมาเข้าหัวศีลให้เบิ่งนี่แต่ดนๆยังสิมาตื่นพี่น้อง
ป้าเมาอันเบิ่งคอมเมนต์โตอันคลิปมื้อเช้านี่นะ
ว่า
เพิ่นว่ามีมี เอฟ ซี คนหนึ่งเพิ่นว่าป้าเมาสั่งร่วมในเด้อเพิ่นว่างานศพขอขอบคุณหลายๆเด้อที่เตือนสติ ป้าเมาลืม ป้าเมาบ้องบ้องแบงแบงป้าเมาลืมพี่น้องเอ้ย ลืมลืมอัน ลืมว่านุ่งชุดนอนแล้วไปนั่งอาสา ตอนที่มาหัวควันกันนะเฮ้ย
อืมเตรียมมา
ป้าเมาเพิ่นว่าป้าเมาสั่งร่วมในเด้อนี่มันงานศพนะขอขอบคุณหลายๆเด้อที่เตือนสติเนาะ ปกติป้าเมาก็เป็นคนเรียบร้อยได้เห็นว่า ป้าเมาหักลืมโตนำข้าว <laughs> ลืมชั่วข้าวอ่ะ
ลืมตัวข้าววะ
อ้อยใครมานี่เจ๊หนวด
อ่ะสบายดี
เอาเจ๊
อันนี้ก็เลย
เจ๊หนวดเจ้าบ่แม่นเจ้ามาตะเวนบ่ทันเมื่อแต่
แม่นแล้วของมาเฮือนดีแล้วก็มาเฮือนดีเขาเจ้าแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนเขาเจ้า
ว่า เออ
ก็
อืม
ก็อยู่เฮิงแน่ก็ให้ก็กินข้าวของได้ในว่าสิเมื่ออาบน้ำจะสิมาใหม่
สิมาใหม่อีกบ่
เออ มาใหม่เด้อเจ๊หนวดพ่อกันมาแรง
แม่น โดยโดยโดยว่าสิมาใหม่อยู่
มาเป็นเพื่อนเขาเมื่อคืนนี่เจ๊หนวดเอ้ย ให้ให้ซะ
อันนั้นบุญก็ยังบ่ได้ไปเมื่อคืนนี่นะ
ยาจัก
ก็เลยนอนพักผ่อนในอากาศมันก็เลยเย็นนะนะ
เออ
ก็ว่าสิไปอยู่หักเลยบ่ได้ไปซ้ำ
เจหนวดเอ้ยเมื่อคืนห้องบ่มีคนมีแต่ลูกแต่หลานเราน้อยๆแม่
เอ้ แม่นหั้นแล้ว
อยากให้สาวแพงมาเก็บภาพสาวแพงว่าเมื่อยแห้งว่าซั่น คนท้องคนใสเนาะ
ก็เลย ก็เลยบ่ได้ไปบุญซ้ำ
พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่นะ
มันเดิกปลาเมานะคุ้ม
แม่เฒ่าเต้านะ เชียร์ตั้งแต่สองทุ่มเนาะป้าเมาส่วนมาสามสี่ทุ่มข่อยบ่มา
บ่แม่นตอน ตอนปลาเมามาบ่ทันเสียได้ที่เบาโลไปเว้า
เอ้าเว้าอลีติ
ปลาเมามาปลาเมาขึ้นไหว้พระเราเสียตอนปลาเมาไหว้พระ
เอ้า
ขาบัตรเติมเงิน
นี่คนนะนี่เขาว่า
ชาวแพงกับบ่มาเมื่อยอะพี่น้อง
ว่าสิว่าสิกลับเลยเด้อ
เอื้อยว่าซั่นตอนตอนตอนเจ้าอันมาน่ะเพิ่นบ่ทันเสียได้ว่าซั่น
กลับแล้วบ่
แม่นมาอาบน้ำมาทาก่อน
โดยโดย เจหนวดก็กลับเลยพี่น้อง
หาก เอฟ ซี เนี่ยเด้อทั้งเมืองนอกและเมืองหน้าทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศพร้อมเพราะว่าคิดฮอดเบิดทุกคู่ทุกคนนั่นแหละแต่ว่าทั้งเอฟ
เออ
ซี น่ะสิคิดฮอดหรือบ่เท่านั้นแล้ว
อ่าฮ่าฮ่าโอ้ย
<laughs> สบายดี
อืม
อีดอ เอฟ ซี โอ้ยเจนหนวดเฮา
เออตอนป้าเมาอันชวนมาน่ะว่าว่าเราเสีย
อันอัน มีคนไปว่าว่ารัสเซียน่ะบ่ทันเสียใด
อืม
บ่ทันเสียป้าเมาก็มาแล้วก็ เอาคือเงียบแท้ว่าแม่นบ่ ป้าเมากับพาว
ปีนปีน
พาวขึ้นไปไหว้พระเนาะไหว้พระลงมาไหว้พระก็นั่งเฮิงเติบแล้วจึงได้ลงมา ลงมาแล้วเขาเล่าให้ฟังเอ้ยตอนเจ้ามาน่ะบ่ทันเสียได้ว่าซั่น
อืม
เพิ่นกำลังมัน
หัวใจเต้นอยู่หน้าเอิก
ใจใจเพิ่นฮักก็อยู่หน้าเอิกว่าซั่น
อืม
เออแนวหน้าบ่ว่ะฮักกะเบิดนี่ได้เขาว่ะ เออแนวหน้าบ่ว่ะ ป้าเมาก็ไปเด้ไหว้พระลงมาแล้วก็ย่างไปเบิ่ง บัดนี้ก็สิไม้ตะเคาะเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นสินนั่น ราคาถูกๆดอกพี่น้องบ่แพงอันนี้ บ้านๆดอกอันนี้
อืม
เอากระเทียบก่อนก็สินี่
ปาปาว่าใส่อันสีได้พิษพี่น้อง
ดีสีนี่
นี่สีแสดโพดสิ
เพื่อสิได้แก้ใหม่
บ่แก้แล้ว
นี่
ให้เราไปงามๆนั่นนี่เลยแหละ
เอาไปยิบตะเคาะ
ยิบแต่เคาะเลยพี่น้องแล้วแล้วเนาะ
โอ้ไปแล้วเนาะพี่น้อง
เนาะ จัดจัดจัด จัดตามอันที่มี เอฟ ซี อยากเบิ่งเนาะอยากเบิ่งว่ายิบสินเป็นอย่างไรให้เบิ่งคร่าวๆเด้อพี่น้องเด้อ
บัดนี้ก็สิยิบเคาะก็แล้วเนาะพี่น้อง
นี่ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อ
ยิบตะข้อแล้วก็แล้วพี่น้อง
เอา
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อค่ะ เอาปะว่า
สบายดีนะพี่น้องรอชมคลิปนะ
สบายดีอีกเถื่อพี่น้อง